ยังไม่เจอหรือเจ้าคะ
ยังเลยนะขอรับ
แล้วข้าพอจะเป็นคนรักของท่านพี่ได้หรือไม่เจ้าคะ
อาจจะยังนะ
เอา
ว้าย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 
น้องกระโดดลงน้ำแล้วหายไปไหนอะ
แล้ว
แม่หญิงหายไปไหนแล้ววะ
คุณคนนั้นหายไปไหนเอ่ย นี่
ไม่หญิงโอหัก
ตายแล้วมั้ยเนี่ยพี่
ไอ้คนเก่าจมแล้ว
ไม่หญิงโอหัก
พี่กลับมาก่อน พี่
จมแล้วเขาจมแล้วช่วยช่วย
อีไม่หญิงข้าง
อย่าเอาข้ากลับไป
แม่หญิงโสดอีกแล้ว
นี่นะขอรับ
เฮ้ย
เป็นไรพี่พี่
ทำเติมปอน
ไม่เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
ทำเติม
นะแม่หญิง
ทำเติมดิ
เอาไว้เข้าใหม่
ไม่เป็นไรนะแม่หญิง
ตาโปนกะอีหมา
จริงจริงจริง
ข้าจะสั่งโบยเอง เนื่องจากเอง หาท่านพี่ให้ข้าแบบวิปลาสและหาท่านพี่ให้ข้าไม่ได้ มานี่ มายืนตรงนี้ ให้ข้าโบยทีละคน
<laughs>
หันหลังมา ไป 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 ไปไปไป
เออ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 
ต่อไปตายตาโปน
เต้นเต้นเต้นดิ
มานี่ นี่
มันก็ตาม
ไป
เลย
นี่ เอ็งเด้งรับข้าหรือ ช่างกล้า ช่างกล้า พอแล้ว ข้าไม่อยากทำเบาของข้าเจ็บ เจ็บไหม
เจ็บ
ข้าตีตั้งหลายที
ตัว
ตอบกลับมาแค่เจ็บ เอาเสียเถอะ
โอ้โห
เอ็งคงเจ็บมากสินะ แต่พูดไม่ได้ ข้าเข้าใจข้าเข้าใจ
ไม่หญิงโสดไม่หญิงโสด
ฮะ เฮ้ย
น่ะ
ไม่เป็นไรแม่หญิงไว้เอาใหม่
ได้ เราไปวัดกันเถอะไปทำบุญ
แม่หญิงแม่หญิง
ผู้ชายของท่านกำลังรอท่านอยู่นั่นน่ะ
ไม่มีอะไรครับ
อุ๊ย มันไม่ใช่ท่านพี่ของข้าแล้ว
หลายคนเหลือเกิน ไปไปหาคน
เรา